สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมนี่ดูนะครับ วันนี้ครับซีรีส์ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Viu Original อีกเช่นเคยนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Brewing Love นะครับกลั่นรักอุ่นหัวใจนั่นเองนะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Brewing Love นะครับกลั่นรักอุ่นหัวใจนะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของแชยงจูที่รับบทโดยคิมเซจอง พนักงานขายของบริษัทเบียร์อันดับ สอง ประจำสาขาปูซานที่สาขาของเธอกำลังจะถูกปิด ซึ่งหนทางเดียวที่จะช่วยทีมงานของเธอเอาไว้ได้ นั่นก็คือการที่ต้องให้ยุนมินจูที่รับบทโดยอี้จงวอนเจ้าของโรงกลั่นเบียร์หนุ่มที่ผลิตเบียร์คราฟต์ที่กำลังโด่งดังในตลาดมาร่วมทำสินค้าใหม่กับบริษัทของเธอ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะเขาคอยปฏิเสธคนที่เข้าหาเขาอยู่เสมอทำให้เธอจึงต้องงัดทุกกลยุทธ์มาพิชิตใจเขาให้ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Brewing Love กลั่นรักอุ่นหัวใจนั่นเองนะครับก็หลังจากนะที่ผมได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปทั้งหมด สี่ ตอนแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่แท้ true นะครับจากทาง Viu Original นะฮะเรื่องนี้คือแบบ feel good ใสๆดูเพลินเลยฮะใครที่อยากดูแนวแบบ feel good ดูแบบ rom-com จริงๆอ่ะไม่มีดราม่าเยอะแยะเรื่องนี้เลยนะฮะโดยเรื่องนี้นะครับจะมาในคอนเซปต์นะครับของพระนางที่มีความต่างกันสุดขั้วนะฮะและทั้งสองคนทำอาชีพในธุรกิจสุรานะครับหรือว่าในธุรกิจเกี่ยวกับเบียร์ด้วยนะครับซึ่งแปลกใหม่มากนางเอกเนี่ยจะเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษนะฮะเพราะฉะนั้นเธอจะมีความแบบสายบู๊สายลุยหน่อยนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับก็ได้มาทำงานเป็นพนักงานขายนะครับของบริษัทเบียร์ชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ มีจุดแข็งเลยเรื่องความที่แบบว่าอดทนแกร่งแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะฮะซึ่งเธอนะครับจะมีภารกิจนะที่ต้องมาพิชิตใจนะครับตัวพระเอกของเรานะครับที่เป็นเจ้าของโรงกลั่นเบียร์นะครับที่เป็นหนุ่ม introvert นะครับแต่ว่าเขามีความสามารถในการเป็น brew master นะครับหรือว่าแบบเป็นช่างคราฟต์เบียร์ชื่อดังนะครับที่ตอนนี้เบียร์เขากำลังโด่งดังในตลาดมากนะครับในการจะจีบเขาเนี่ยมาทำเป็น Product ใหม่ร่วมกับบริษัทของเธอนะครับแต่ว่าหนุ่มคนนี้นะครับนอกจากเป็น introvert แล้วเขาอ่ะเป็นคนที่มีการรับรู้อารมณ์ความรู้สึกของคนได้ไวมากเขาจะสามารถรู้ถึงอารมณ์ที่แท้จริงของคนคนนั้นได้และก็ซึมซับมาอยู่ในตัวเขานะเพราะฉะนั้นใครจะโกหกเขาต้องระวังนะฮะทำให้นางเอกอ่ะจึงทำทุกทางในการที่จะแบบเจาะเข้าไปพิชิตใจเขาให้ได้นะครับแต่ว่าตัวเองนั้นเป็นฝ่ายที่ถูกเขาอ่านใจและจับความรู้สึกของเธอได้นั่นเองนะครับมันจึงเป็นเรื่องราวที่แบบโรแมนติกที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าอย่างแรกที่ต้องขอชื่นชมและชอบมากๆเลยคือเกาหลียังคงเลือกอาชีพเลือกธุรกิจออกมาเล่าได้อย่างน่าสนใจนะครับเพราะในเรื่องนี้ในรอบนี้เลือกที่จะเล่าวงการธุรกิจสุรานะครับหรือว่าเกี่ยวกับเบียร์เกี่ยวกับเหล้าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะทั้งเล่าในฝั่งบริษัทใหญ่ที่จะมีการเล่าถึงทั้งพนักงานร้านผู้แทนจำหน่ายพ่อค้าคนกลางโรงงานผลิตอะไรประมาณนี้จนไปถึงขนาดเล็กที่เป็นแบบของพระเอกนะครับเป็นโรงคราฟต์เบียร์เล็กๆในอุตสาหกรรมที่เป็นชุมชนเล็กๆในหมู่บ้านมาทำสวนทำไร่แล้วก็มาทำคราฟต์เบียร์มันเป็นแบบครบวงจรมากๆเลยและเราจะได้ไปลงลึกในธุรกิจกลุ่มนี้นะครับซึ่งทำออกมาได้ดีตามมาตรฐานของเกาหลีมากอันนี้ขอชื่นชมนะฮะกับอีกอันนึงนะครับถึงแม้ว่าในเรื่องนี้มันจะเน้นเกี่ยวกับเบียร์ก็จริงแต่ว่า สิ่งที่โดดเด่นและดีงามที่สุดของเรื่องนี้คือเคมีของคู่พระนางนะครับเพราะว่าตอนที่ดูตอนแรกคือแบบรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหเอาอีกแล้วเขียนบทมาให้สองคนนี้มันคู่กันจริงๆนะครับเพราะว่าทั้งสองคนก็แอบมีปมในจิตใจทั้งคู่เลยนะครับแล้วเหมือนทั้งสองคนเป็นจิ๊กซอว์ที่หากันจนเจอแล้วมาต่อกันนะฮะอย่างพระเอกเนี่ยครับอย่างที่บอกไปคือเป็นคน introvert ที่ตั้งกำแพงบล็อกทุกคนออกไปนะครับจากปมในอดีตที่เขาเจอคือทำให้เขาไม่อยากจะไปสุงสิงกับใครเข้าใกล้ได้แต่มีระยะปลอดภัยของเขาอยู่นะครับแต่ว่านางเอกเนี่ยแหละครับเป็นคนที่สามารถเจาะเข้ามาในกำแพงอันโดดเดี่ยวของเขาได้นะครับและทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นมีความรู้สึกที่แบบแปลกใหม่มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับนางเอกเป็นคนเดียวที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆใช้ความมุมานะของเธอเจาะเข้ามาได้นะฮะส่วนเช่นเดียวกันพระเอกก็เป็นคนเดียวนะครับที่สามารถเจาะเข้าไปในอารมณ์ส่วนลึกในจิตใจของนางเอกได้นะครับเพราะว่าตัวเธอเองภายนอกคือเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากเป็นผู้หญิงที่ไม่ย่อท้อแถมเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพลักษณ์เธอคือแบบเป็นคนที่แข็งแกร่งมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็แค่เปลือกหุ้มเปลือกนึงที่ครอบความอ่อนแอของเธอไว้นะครับซึ่งพระเอกสามารถเจาะเข้าไปในจิตใจของเธอได้โอ้โหเป็นไงโรแมนติกไหมเพราะฉะนั้นเลยแบบโอ้โหเป็นคู่ที่มันเกิดมาซึ่งกันและกันจริงๆนะฮะแล้วคุณคิมเซจองกับคุณอีจงวอนคือเล่นได้เหมาะกับ character ตัวเองสุดๆนะคุณคิมเซจองคือแบบเธอจะน่ารักมากๆเวลาเธอแบบเป็นคนที่สดใสร่าเริงอะไรประมาณนี้เนาะคือถูกโฉลกมากส่วนคุณอีจงวอนอ่ะเป็นสายหนุ่มขรึมหนุ่มเงียบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอมาเป็นแบบหนุ่ม introvert เจ้าของโรงคราฟต์เบียร์สุดอินดี้เนี่ยโอ้โหโคตรเหมาะเพราะฉะนั้นเป็นคู่ขั้วตรงข้ามที่แบบผสมผสานได้อย่างลงตัวจริงๆนะเหมือนการผลิตเบียร์ในเรื่องเลยอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบว่ารู้ได้ทันทีเลยว่าถ้า Family by Choice นะครับจบไปเนี่ยเราได้ซีรีส์แนว Feel Good อีกเรื่องมาดูแล้วเรื่องนี้เลยนะฮะใครจบ Family by Choice ไปไม่รู้จะดูเรื่องอะไร Brewing Love เลยเรื่องนี้ Romantic Comedy Feel Good สุดๆนะฮะเพราะว่ามันแบบเป็นเรื่องนึงที่ผมดูแล้วแบบยิ้มตามทั้งเรื่องเลยมันดูแล้วมีความสุขอะคือผมชอบ character ของคุณคิมเซจองอยู่แล้วแล้วในรอบนี้ดึง character ที่ดีที่สุดของเธอออกมาเลยสดใสร่าเริงพลังบวกเป็นคนที่แบบสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะครับกับพระเอกนะครับหนุ่ม introvert ที่ออกสายซึนนิดนึงนะครับมีความโก๊ะๆหน่อยเวลาเจอนางเอกอะไรประมาณนี้มันเลยเป็นคู่เคมีที่น่ารักมากแต่ที่สำคัญในรอบนี้นะครับอย่างที่บอกไปคือพระเอกมันจะเป็นธุรกิจแบบ เอส เอ็ม อี เล็กๆทำคราฟต์เบียร์ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการแบบทำสวนทำไร่นะครับเกี่ยวกับพวกพืชหรือว่าพวกผลิตผลที่เอามาทำเบียร์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นชีวิตในหมู่บ้านอีกแล้วแล้วเกาหลีทำชีวิตในหมู่บ้านดีมากทำให้เราจะได้เห็นความผูกพันของตัวละครในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ครับซึ่ง feel good มากและที่สำคัญคู่รองก็ไม่ธรรมดานะฮะระหว่างคุณโทสนะฮะคุณโทสผู้ชายผู้รักอิสระของเรานะครับกับคุณคนสวยนะฮะที่จะต้องมาทำงานร่วมกันกับทีมของพระเอกกับนางเอกด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้น่าสนใจมากเป็นคู่เคมีที่ไม่น่าจะชอบกันได้เลยนะครับแต่ดูแล้วเหมือนจะได้มาค่อยๆมาละลายพฤติกรรมแล้วก็มารักกันนั่นเองนะครับแต่เหนืออื่นใดนะครับ เอ็ม วี พี นะครับของเรื่องนี้ผมขอยกให้คุณนายทั้งสองคนเลยนะครับของทีมงานของพระเอกอะตัวชงมาก <laughs> ชงเก่ง นะฮะเพราะว่าเป็นน่าจะเป็นกามเทพในเรื่องเลยที่ทำให้พระนางของเรารักกันนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยนะครับเพราะว่าคนดูรู้สึกยังไงป้าสองคนนี้หรือว่าอาจุมาสองคนนี้ก็คือจะคอยช่วยเหลือเราในการผลักดันให้พระนางรักกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวละครในหมู่บ้านคนอื่นก็น่ารักต้องบอกเลยทุกคนเรียกว่ามีบทบาทมี position ของพวกเขานะครับแล้วก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเป็นเสมือนครอบครัวนะครับและผมชอบไอ้ตัวพระเอกมากเลยอะปากบอกไม่ค่อยสนใจมีการบล็อกมีการตั้งกำแพงกับคนอื่นไว้แต่ว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่คอยดูแลสมาชิกครอบครัวของเขาสมาชิกในหมู่บ้านอย่างดีเลยคอยดูแลคอยทำห้องนั่งพักให้มีอาหารมีอะไรมาให้พร้อมทุกอย่างเลยแค่เป็นคนไม่ค่อยพูดแค่นั้นเองแต่ว่าเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบและใส่ใจคนอื่นมากๆเลยชอบตรงนี้มากเลยเขาเก็บ detail ดีอ่ะชอบและไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าดูไปเรื่อยๆแล้วจะรู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะว่าแบบเฮ้ยทำไม มันมีความรู้สึกคุ้นๆบางอย่างทำไมเนื้อเรื่องมันดูเพลินดูสนุกดีจัง มันเหมือนซีรีส์บางเรื่องเลยฮะคุณเข้าใจถูกแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นผลงานของผู้กำกับคนเดียวกับเรื่อง Business Proposal นะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยการันตีความสนุกและความ rom-com feel good อย่างแน่นอนนะฮะแถมได้คุณคิมแซจองมาเล่นอีกรอบหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นสบายฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะสรุปนะครับก็จะเป็นซีรีส์แนว romantic comedy feel good นะครับที่โดดเด่นมากสำหรับเคมีของคู่พระนางที่เกิดมาคู่กันจริงๆแถมรอบนี้คุณจะได้มาดูเรื่องราวนะครับของคนที่ทำงานในธุรกิจสุรานะครับหรือว่าธุรกิจเบียร์ด้วยนะครับที่บอกเลยว่าเจาะลึกมากๆนะครับและถ้าคุณชอบบรรยากาศของหมู่บ้านที่ทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนเป็นครอบครัวมีความ feel good หน่อยบรรยากาศดีๆเรียนเชิญเลยครับเรื่องนี้ตอบโจทย์คุณสุดๆนะฮะเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ขอฝากกันด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Brewing Love นะครับกลั่นรักอุ่นหัวใจนั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Brewing Love นะครับกลั่นรักอุ่นหัวใจนะครับซีรีส์นี้ครับฉายอยู่ช่องทางเดียวนะครับก็คือช่องทางของวิวนั่นเองนะครับมีทั้งหมด สิบสอง ตอนนะครับสามารถรับชมซับไทยนะครับได้ที่วิวที่เดียวนะครับและถ้าคุณชอบการรีวิวซีรีส์ของผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย